ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่างน็อตวัดเกาะทุกคนนะครับ วันนี้มาชมคลิปรีวิวปืนหน่อยอ่าส่งผมใหม่ครับเป็นไงครับ สุดยอดไหมครับ สุดยอดทางทักกันเข้ามาสั่งปืนครับ อย่าดูอย่างเดียวครับ อันนี้ยิงในคลองปิดนะครับ ในคลองสาธารณะนะครับ ในคลองปิดครับ ไม่มีรถผ่านอะไรนะครับ มีแต่ข้างหลังครับ เรายิงข้างหน้าเราไม่ได้ยิงข้างหลังนะครับ มา test งานก่อนส่งลูกค้าเหมือนเดิมครับสองลำเป็นงานศูนย์ประดู่แดงครับ ชักเจ็ดสิบทั้งคู่ครับ ปีกห้าสิบทั้งคู่นะครับ ไอตัวนี้เป็นทรงมือสอดรูเดียวครับ รูเดียวนะครับ เป็นงานไกเซฟล็อกบนนะครับ ปูนศูนย์ ศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกครับ แล้วก็อันนี้เป็นหลังค่อมประดู่แดงครับ งานศูนย์เหมือนกันครับ แต่ศูนย์หน้าเป็นธรรมดานะครับ ตัวนี้ ราคาทักแชทนะครับ ทักแชททักเฟซกันมาได้ ฝากเข้าไปกดติดตาม YouTube กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ มา test งานก่อนส่งเหมือนเดิมครับ รับชมครับผม เดี๋ยวโยนเป้าก่อน นี่ครับ กระบอกที่หนึ่งครับ หลังค่อมก่อนเลยครับนี่ครับ มาดูปืนครับลำไหนยิงนี่ครับ หลังค่อมนะครับ งานที่สวยครับ นี่ รับชมครับ เป้าครับผม กระบอกที่หนึ่งเข้าเป้า อย่างแม่นยำแน่เป็นไงครับ ดูครับกระบอกที่สองมือสอดประดูแดงนะครับ งานศูนย์ปีกครับ สวยๆครับ รับชมครับ เรียบร้อยนะครับ สองเป้าเข้าที่เดียวแม่นจริงๆครับ ไม่ได้กวนตีนแค่ทรงผม กวนตีนแม้กระทั่งคำพูด เป็นไงครับผม งานสวยๆจากช่างน็อต เดี๋ยวนี้พัฒนาครับ หกเหลี่ยมครับหกเหลี่ยมนี่สุดยอดไหมครับ งานดีๆ งานเนียนๆครับจากช่างน็อต แลกเกอร์ ทู เค ครับเจอแดดแล้ววิบวับวิบวับวิบวับครับเป็นไงครับผม นี่ครับมา test งานให้เรียบร้อยครับคุณลูกค้ากำลังออกไปจะส่งของให้ครับลำนี้นะครับ นี่ครับ ใครสนใจติดต่องานช่างน็อตนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อโดยตรง ศูนย์ เก้า สอง ครับ แปด ศูนย์ สอง แปด เก้า ห้า สี่ ครับ Facebook ช่างน็อตวัดเกาะครับผม เอ่อ TikTok ก็ช่างน็อตครับช่างน็อตวัดเกาะเหมือนกันใช่ป่ะ อ่าแล้วก็ YouTube ก็หน้าไม้ยิงปลาช่างน็อตนะครับ YouTube ฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับ วันนี้จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ